สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เงินสงเคราะห์กรณีตายของประกันสังคม ว่าจ่ายให้ใครบ้าง จริงๆแล้ว เงินกรณีตายที่คนทั่วไปเรียกกันนั้น มีอยู่2ก้อน โดยแต่ละก้อน มีกติกาและผู้รับสิทธิ์ที่แตกต่างกัน ก้อนแรกคือค่าทำศพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 หากในระยะ 6 เดือนก่อนเสียชีวิต มีการส่งเงินสมทบอย่างน้อย 1 เดือน จะได้รับเงินค่าทำศพจำนวน 50,000 บาท จ่ายให้กับผู้จัดการศพ ซึ่งอาจเป็นญาติ หรือบุคคลอื่นที่รับผิดชอบงานศพก็ได้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 หากเลือกทางเลือกที่ 1 หรือ 2 จะได้รับค่าทำศพจำนวน 25,000 บาท และหากส่งเงินสมทบครบ 5 ปี จะได้รับเงินสงเคราะห์กรณีตายเพิ่มอีก 8,000 บาท หากเลือกทางเลือกที่ 3 จะได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท โดยมีเงื่อนไขว่าต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือน ในรอบ 12 เดือนล่าสุด ยกเว้นกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ที่ใช้เงื่อนไขผ่อนปรนกว่านี้ ก้อนที่ 2 คือเงินสงเคราะห์กรณีตาย เป็นเงินที่จ่ายให้กับทายาทหรือบุคคลที่ผู้ประกันตนเคยทำหนังสือระบุสิทธิ์ไว้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 หากส่งเงินสมทบสะสมครบตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป แต่ไม่ถึง 10 ปี จะได้รับเงินเท่ากับครึ่งหนึ่งของค่าจ้างคูณ 4 และหากส่งสะสมครบ 10 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินเท่ากับครึ่งหนึ่งของค่าจ้างคูณ 12 หากไม่เคยทำหนังสือระบุสิทธิ์ไว้ เงินนี้จะถูกจ่ายให้แก่คู่สมรส บิดามารดา หรือบุตร โดยเฉลี่ยกันคนละเท่าๆกัน ต้องย้ำว่า ไม่ใช่ทุกคนจะได้สิทธิ์เหล่านี้ เพราะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตราที่กำหนด และเข้าเงื่อนไข เช่นต้องส่งเงินสมทบตามเกณฑ์ หากพ้นสถานะไปแล้ว หรือส่งไม่ครบตามกำหนด ก็อาจหมดสิทธิ์ในเงินก้อนนั้น คำถามที่มักเจอบ่อยคือ สามารถยกสิทธิ์ให้คนอื่นได้หรือไม่ คำตอบคือ สำหรับค่าทำศพ เงินจะจ่ายให้ผู้จัดการศพ ซึ่งอาจเป็นใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นทายาท เพียงแต่ต้องมีเอกสารยืนยันจากวัด หรือสถานประกอบพิธีศพ ดังนั้น สามารถมอบหมายให้ใครก็ได้เป็นผู้จัดการศพ และยื่นหลักฐานเพื่อรับเงิน ส่วนเงินสงเคราะห์กรณีตาย สามารถทำหนังสือระบุผู้รับสิทธิ์ไว้ล่วงหน้าได้ โดยกฎหมายกำหนดให้ทำเอกสารลงชื่อผู้ประกันตน และมีพยาน2 คน หากไม่เคยระบุ ประกันสังคมจะจัดสรรให้คู่สมรส พ่อแม่ หรือบุตร ตามที่กฎหมายกำหนด ในส่วนของการยื่นคำขอ ต้องยื่นภายใน 2 ปีนับจากวันที่เสียชีวิต เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เรามาลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรก นายกเป็นลูกจ้างเอกชนตามมาตรา 33 เสียชีวิตโดยมีการส่งสมทบครบตามเกณฑ์ และมีอายุสมทบ 5 ปี เงินค่าทำศพ 50,000 บาท จ่ายให้ผู้จัดการศพ เช่นเพื่อนสนิทที่ถือเอกสารจากวัด ส่วนเงินสงเคราะห์กรณีตาย ได้รับ 30,000 บาท จ่ายให้บุคคลที่นายกเคยระบุไว้ หากไม่เคยระบุ จะถูกแบ่งให้คู่สมรส หรือพ่อแม่บุตร ตัวอย่างที่ 2 นางขออดีตลูกจ้างที่สมัครต่อมาตรา 39 มีอายุสมทบ 11 ปี เงินค่าทำศพ 50,000 บาท จ่ายให้ผู้จัดการศพ ส่วนเงินสงเคราะห์กรณีตาย จะได้รับเงินเท่ากับครึ่งหนึ่งของค่าจ้างคูณ 12 จ่ายให้ผู้ที่นางขอเคยระบุชื่อไว้ ตัวอย่างที่ 3 นายคอเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เลือกทางเลือกที่ 3 ส่งเงินสมทบครบตามเกณฑ์ เงินค่าทำศพ 50,000 บาท จะถูกจ่ายให้ผู้จัดการศพ ในขณะที่หากเป็นทางเลือก 1 หรือ 2 จะได้รับค่าทำศพ 25,000 บาท และเงินสงเคราะห์กรณีตายอีก 8,000 บาท หากส่งครบ 5 ปี และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวของเงินสงเคราะห์กรณีตาย และกรณีตายจากประกันสังคม ฝากกดไลค์และกดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่